สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมา recap นะฮะการแข่งขันที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะกับงาน Championship 2024 นะครับผม Wave 1นะฮะเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมนะครับผมก็จะหยิบมาพูดคุยแล้วก็เรียกว่าอะไรอ่ะบรรยายไปด้วยกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นอย่างไรเป็นคู่อะไรกับคู่อะไรแหมก็คงรู้จักหน้าปกกันแล้วแหละอ่ะไปดูกันเลยนะครับ เอาละฮะก่อนที่จะเริ่มเกมการแข่งขันนะครับผมก็มาดูสีหน้าของทั้ง2 player กันนะครับผมทั้ง2ท่านเป็นใครบ้างฝั่งนี้จะเล่นเป็น Leader รอแดงม่วงนะฮะ meta ตลอดกาลแต่ก็ณวันที่ผมอัดคลิปนะก็กำลังจะโดนแบนแล้วนะครับผมอ่ะอันนี้เราก็มาดูกันเล่นๆนะฮะว่า จะเป็นอย่างไรนะฮะ เพราะต้องบอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาใช้ leader ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะฮะ อ่ะ เนี่ยจุดเด่นของรอแดงม่วงนะก็คือการเก็บบอร์ดของอีกฝ่ายนะครับรวมทั้งได้บอร์ดของเราเองเพิ่มนะครับผมแต่ข้อเสียที่ต้องแลกมาคือการลบ3ดงเอาจริงผมไม่ต้องพูดเยอะหรอกหลายๆคนนะเพื่อนๆหลายๆคนรู้จักตัวนี้กันอยู่แล้วนะฮะแต่สำหรับผู้เล่นมือใหม่นะฮะ ก็อาจจะสับสนเรื่องของ Tech Leader ตัวนี้กันบ้างนะฮะแต่ก็ไม่ต้องตกใจไปคือ เก็บเขาและลงของเราง่ายๆแค่นี้เองอ่ะ มาดูกัน กำลัง set up กันอยู่ฮะก็ รอคอยสักครู่นิดนึงนะคลิปนี้จะยาวกว่าปกตินิดนึงเพราะว่าเรา recap จากแมตช์การแข่งขันจริงนะครับผมดังนั้นมันจะมีความตึงเครียดอยู่กันบ้างไม่เหมือนกับการเล่นในร้านนะฮะอ่ะอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ พ่อหนุ่มคนนี้นะครับผมเล่นเป็นด็อกเตอร์เวกาพังนะฮะอันนี้หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยที่จะคุ้นหน้าคุ้นตากับ leader ตัวนี้เท่าไหร่เวกาพังนะจะเป็น leader ที่สั่งตีไม่ได้นะก็คือเอา leader เนี่ยตีไม่ได้แต่ character บนบอร์ดเนี่ยตีได้ปกติ1ครั้งต่อ turn นะฮะ กด text main นะฮะจ่าย1ด้ง เอานะฮะเอ็กเฮดนะครับผมคอร์ส5ต่ำนะฮะจากมือลงมาที่บนสนามหรือจะไปหงายบน life บนใบบนสุดของเราก็ได้นะฮะ ก็ มีความสลับซับซ้อนเล็กน้อยนะฮะคือเทคมันง่ายเอาพูดตรงๆเทคมันง่ายแต่การที่จะเล่นมันออกมาได้เนี่ยอย่าง มีประสิทธิภาพเนี่ยอันนี้ค่อนข้างที่จะ ลึกซึ้งนิดนึงนะฮะเอาพูดตรงๆนะขนาดผมเองนะยังเล่นแบบผิดๆถูกๆบ้างเลย บางจังหวะเนี่ยคือการที่เราต้องเอาการ์ดบนมือเราเนี่ยไปเลือก heal หรือไปลงสนามเนี่ยมันมีผลนะฮะเพราะว่า deck เนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นการเล่น trigger เป็นหลักนะครับเพื่อนๆอ่ะ ตอนนี้ก็จั่วขึ้นมาเรียบร้อยนะครับดูไม่ออกหรอกว่าใครเริ่มก่อนเริ่มหลังนะฮะเดี๋ยวเราจะได้รู้กันดูไปพร้อมกันนะครับผมอ่ะ วันนี้ก็ เรียกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ของผมด้วยนะเอามา recap กันแบบนี้อยู่ด้วยกันยาวๆนะกับ Channel Turbo on Board นะครับผมอ่ะ เอาละฮะระหว่างนี้ผู้คน ผู้บรรยายนะของทางญี่ปุ่นก็คงอธิบายนู่นนี่นั่นรอบเดี๋ยวไปเจออะไรชนะอะไรใครมาผมก็ฟังไม่ออกเหมือนกันนะ อ่ะ แต่ก็มีอะไรพูดเยอะเหมือนกัน มาดูกันฮะ การแข่งขันก็อันใกล้จะเริ่มแล้ว อันนี้เป็นรอบคัด top มาแล้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิดรอบนี้น่าจะเป็น top 16 นะครับผม จากผู้เล่นหลายร้อยคนกันเลยทีเดียวเลือกที่จะมาขึ้นไลฟ์กันนะครับผม ฝั่งซ้ายเป็นรอแดงม่วงและฝั่งขวาเป็นเวกาพังนะฮะ จะเป็น PA นะครับผม ตัวนี้เลยไม่ติดสีเหลืองกันสักเท่าไหร่ มาฮะ เตรียมตัวว่า ใครจะไปก่อนไปหลัง นะฮะ set up กันก่อน นี่คือเขาไลฟ์กันให้ดูแบบว่าตั้งแต่ก่อนแข่งกันเลยนะฮะ แต่ยังดีมีกล้องหลายตัวนะครับ สลับสับเปลี่ยนกันบ้าง นี่มีจัดนั่งคุมกันเลยนะ คือถ้าเป็นผมอะ ถ้าไปอยู่ตรงนั้นนะผมก็ตื่นเต้นอะเล่นผิดเล่นถูกกระจุยแน่นอนนะฮะ อันนี้เหมือนจะ mulligan ไปทีนะครับผม และวาง life แล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้ของที่ต้องการขึ้นมือหรือเปล่า มาดูกัน เวกาพังนี่อันนี้บอกอีกนิดนึงเสริมนิดนึงนะฮะ life เริ่มต้นเขาจะมีแค่2เพราะว่าด้วยความที่เขาฮิวได้เรื่อยๆนะฮะดูมือกันครับผม เป็นเลจู blocker blocker แลมดงแลมดง ก็ไม่เลวนะฮะ อันนี้ผมถือว่ามือนี้ไม่ค่อยเลวเท่าไหร่นะฮะ ไม่มีซาจิเพนกวินก็จริงแต่ว่ามีใบแลมดง ให้อยู่นะครับผม อย่างเช่นพุดดิ้ง อันนี้เห็นมาเป็นเฟปเป้นะ เฟปเป้ก็เมื่อลงนะฮะ ดึง life ขึ้นมือนะฮะ แล้วก็ได้จั่วการ์ด1ใบ บางที deck นี้มือขาดนะฮะ การที่ใส่เฟปเป้เข้ามาก็ช่วยเรื่องนี้ได้เยอะพอสมควร และอีกใบหนึ่งก็จะเป็นอีเวนต์นะฮะ เอาละครับผมนี่ฮะจะเห็นว่าเวกาพังวาง2 life นะครับ เริ่มที่ใครก่อน นี่คลิป5นาทีแล้วยังไม่เริ่มเล่นเลย เปิดที่รอก่อนนะฮะ หรือเปล่า รอสัญญาณ นะฮะ นี่คลิปนี้ผมบอกเลย ยาวนิดนึง นะฮะ ถ้ายังไงคุณกด skip ไปดูตอนเขาเล่นกันเลยก็ได้นะ แต่เดี๋ยวคลิปหน้าผมว่าผมจะข้ามไอ้ part แบบนี้บ้างแล้วนะครับผม มันนานเกินไปนิดนึง ตอนนี้ก็รอสัญญาณนะ คือพอดีว่ามันเป็นถ่ายทอดสดด้วยนะ ทางฝั่งของญี่ปุ่นนะ เขาก็เลยแบบ ต้องมีการเตรียมตัวรอสัญญาณอะไรเล็กน้อยนะฮะ นี่ฮะและเริ่มการแข่งขันนะบัดนี้ครับผม เป็นรอนะฮะ เปิดฉากก่อน1ด้งครับผม แล้วบอกผ่านเลย ไม่มีกอดงกอดอนอะไรมาวางนะ อย่างที่เราเห็นมือเขา เอาละฮะ เวกาพังครับ แท็บ1ด้งครับผม แล้วก็ใช้ความสามารถของ leader ครับ แปะเป็นนิโคโรบินไปเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น trigger จั่ว2นะฮะ <coughs> คล้ายๆกับกินข้าว เข้า turn ของรอครับผม เติมอีก2ด้งนะฮะ ก็จะดูว่าจะลงเป็นในส่วนของ พุดดิ้งหรือเปล่า แต่ผมว่ามาแน่ ตีไปก่อนครับ 5,000 leader ครับผม และ take เลยครับ สั่งใช้ trigger แน่นอนฮะ ไม่เอาขึ้นมือ จั่ว2ครับ จากนิโคโรบิน เหลือ2 life ครับสำหรับฝั่งของเวกาพัง จากนั้น ไล่3ฮะ และลงเป็นในส่วนของพุดดิ้งครับผม ถ้าเห็นการลบด้งนะฮะ จะได้ในส่วนของด้งกลับมานอนจากด้ง deck นะฮะ1ใบในสภาพนอน แล้วก็ไม่ทำการ shamble นะฮะ ไม่งั้นจะเสียด้งไปฟรี แล้วก็เข้า turn นะผม ทำเทคของเวกาพังฮะ ตัวนี้นะฮะ น่าจะชื่อเอดิสันนะครับผม ถ้าเกิดว่าตอนเช็ค trigger นะ ถ้า life 2ลงมาน่ะ จะได้จั่ว2ทิ้ง2นะฮะ เป็นใบเปลี่ยนมือนั่นเอง แล้วก็ได้ลงในสนาม แล้วก็ทำเทคเมื่อลงมาในสนามเช็ค life นะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกจั่ว2ทิ้ง2อ่ะ เข้า turn ของรอครับ 5ด้งครับผม เอาแล้วถ้าตีไปน่ะ ทางฝั่งของเวกาพังก็จะได้บอร์ดนะ ก็คือเจ้าเอดิสันแน่นอน มาฮะ การแข่งขันก็จะมีเวลาทั้งหมด 30 นาทีฮะ 5,000 leader ครับ ตีเช็คก่อนเลย จะเอาบอร์ดไหม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะมองว่ามี wave ที่ 2 หรือเปล่า และปากาศครับ ด้วยในส่วนของเฟปเป้นะครับผมภาพเกดัสตะกี้ก็คงมีการบรรยายว่าบนมือเขาถือเกดัสอยู่นะฮะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีมากเลยนะที่จะมาจัดการรอแดงม่วง และแน่นอนครับไล่5ลงเป็นกัปตันคิดครับผม ตอนนี้ถ้าแชมเบิลนะฮะจะได้มาถึง 2 ด้งคืนนะฮะ1ด้งตั้งกับ1ด้งนอนกัปตันคิดเนี่ยจะให้คืนเป็นด้งตั้ง นี่คือคำตอบนะว่าทำไม turn ที่แล้วเขาไม่กดแชมเบิลลงเรจู เพราะเขามองว่าถ้าแชมเบิลตั้งแต่ turn ที่แล้วจะไม่มีด้งเหลือพอที่จะมาไล่คิด5นะฮะ อันนี้เป็นการมองข้ามอนาคตนะครับเพื่อนๆอ่ะลงเรจูฮะถ้าด้งกว่าน้อยกว่าอีกฝ่ายได้จั่ว2นะครับไม่ใช่ ถ้ามือต่ำกว่า5ได้จั่ว2นะฮะโอเค ไปฮะ และอย่างไรต่อตอนนี้ tap 1ด้งฮะ ลงเป็นในส่วนของตัวลบพลังนะ เป็นตอนนี้จะเป็นตัวกอร์ดอนแล้วบอกผ่านเลยครับผม เอาละฮะ ตอนนี้ life ของคุณหนุ่มเสื้อดำจะเป็น3นะครับ turn เมื่อกี้ปากาดไป เข้า turn มาฮะ โอ้โห มือบานเลยฮะ ด้วยยามาโตะ ต้องบอกว่าของดีฮะ ยามาโตะเนี่ย อิ่มอร่อย อ่ะ ทีนี้ฮะ จ่าย5ครับผม เลือกจะยิงใครนะฮะ ยิงได้3ตัวครับ เกดัสครับ เมื่อลงมายิงตาม life ของอีกฝ่ายนะฮะ มี life 4ก็ยิง cost 4ยิงเป็นเรจูไปเลย แล้วกดเทคในส่วนของเมกะพังนะฮะ ตรง curve พอดีแปะในส่วนของอีเวนต์ใบนี้ไปนะฮะ และผ่าน turn trigger นะฮะ ก็จะชุบเอ็กเฮดนะฮะ จากในหลุมได้นะครับผม มาลงในสนาม นี่ฮะ ต้องบอกว่า trigger ของเมกะพังนี่อันตรายทุกใบนะฮะ คือยังดีนะที่เราเห็นได้อีกฝ่ายหมายถึงอีกฝ่ายนะเห็นได้ ถ้าไม่เห็นนี่ซึมเลยนะฮะ อย่างที่อันตรายคือ2ใบล่างนะครับผม เอาละ มีในส่วนของควีนนะฮะ ที่เพิ่มเข้ามาซันจิ ซาจิเพนกวิน แล้วก็แบ็กมาเรียฮะ ก็อาจจะไล่เป็นในส่วนของควีนหรือเปล่านะครับ เพื่อทำการเติมมือ โอ้โห แต่ตอนนี้สามารถ shamble ในส่วนของเกดัสได้นะ จากการกดกอร์ดอนนะครับผมกอร์ดอนสามารถลบพลัง บอร์ดของอีกฝ่าย 3,000 ได้นะฮะ เอาละฮะ และบิดไปแล้วครับผมแบบนี้มาแน่นอนลงควีนฮะ ลบ1ด้งฮะ เมื่อทำการลบด้งนะฮะ จะได้จั่ว2แล้วก็ทิ้งใบหนึ่ง เอามือที่ถืออยู่มาทิ้งก็ได้นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นใบเปลี่ยนมือที่ดี เอาละฮะ ใคร คอมเมนต์พูดคุยกับผมได้นะว่าอยากให้เพิ่มอะไรหรือมันติดขัดตรงไหนนะฮะ ทิ้งเป็นอะไรไปฮะ ยังไม่ได้เลือกเนาะอาจจะทิ้งรอ blocker สักตัวหรือเปล่า มาดูกัน ตอนนี้ก็จะมี2 blocker แล้ว คือกัปตันคิดแล้วก็ในส่วนของ ควีนนะฮะ ถือว่าเป็นบอร์ดที่ค่อนข้าง แน่นเลยทีเดียว กำลังคิดอยู่นะฮะว่าจะทิ้งอะไร ใช่ไหมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดตอนนี้อยู่ในช็อตทิ้งแล้วก็ทิ้งไปแล้วฮะเพราะเรจูบนกอง top ตะกี้มันเป็นตัวที่โดนเกดาร์ยิงลงไป เอาละแล้วได้ด้งคืนนะผมจากพุดดิ้งและในส่วนของกัปตันคิดนะฮะ อันนี้ต้องบอกเลยน่ากลัวมากเลยกัปตันคิดเนี่ยคือ ด้งจะไม่หายนะฮะโอ้โห แล้วมีด้งให้ติดเอามาตีด้วย อย่างเงี้ยเผลอๆรีดตีออก 7,000 นะฮะแต่จริงๆเราก็ไม่จำเป็นต้องตีออก 7,000 ก็ได้นะ สำหรับการที่เจอ deck แบบนี้อ่ะ มาดูกันว่าจะไปท่าไหน อันนี้ไม่ใช่ว่าจอผมค้างนะเวลายังเดินอยู่นะแต่เขากำลังคิดอยู่ต้องบอกว่าพอเป็นรอบ top เนี่ยโอ้โหสมาธิต้องใช้สุดๆเลยนะเพื่อนๆอ่ะ ยังไงก็ฝากร้านเทอร์โบกันด้วยนะฮะอยู่นนทบุรีท่าอิฐนะใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีม่วงบางรักน้อยท่าอิฐนะครับผมแล้วตีว่าไป 7,000 ฮะ ก็น่าจะยอมนะครับดอกนี้ แต่การที่ยอมดอกนี้นะฮะ จะได้ขุดโรบินในหลุมลงมาซึ่งผมมองว่าไม่คุ้มเลยนะฮะ นี่เป็นการตี 7,000 ที่กดดันสุดๆเลยนะผมแล้วก็ ไม่ใช้ trigger ครับเอาขึ้นมือไปเลยเนี่ยแหละฮะคือเลือกที่จะไม่ใช้ trigger ได้ นะฮะ เอาขึ้นมือไปดีกว่าเพราะว่าอย่างที่บอกฮะ trigger แล้วโดดลงมาเป็นโรบินเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะ body 4,000 ไม่มีความสามารถนะครับผม เอาขึ้นมือไปดีกว่าอ่ะ แล้วจากนั้นครับกดกอร์ดอนฮะกีดัสจะลบพลังเหลือ 3,000 นะครับผม จากนั้นก็น่าจะได้ shamble 100% นะฮะทีนี้จะลงอะไรก็อีกเรื่องหนึ่ง จะลงเป็นซันจิหรือเปล่าแล้วก็กด text ของ leader ครับ shamble ครับผมแล้วลงเป็นซันจิจริงๆด้วยฮะ ตัวนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่ง blocker ครับผมโอ้โหมี blocker 6,003 ตัวนะฮะ แต่บอกตรงๆนะว่าเวก้าพังตอนนี้เขาก็ยังไม่หวังที่จะเอา life ของ ในส่วนของรอนะฮะจุดประสงค์ของการเล่น deck นี้คือการปูบอร์ดใหญ่นะฮะ turn เนี้ยจะทำอะไรทำไปเลย แต่ฉันขอเวลา late game อะเรามาเจอกันประมาณนี้นะฮะอ่ะ เดี๋ยวยังไงก็ ติดตามกันนะฮะ tap หนึ่งด้งครับฮิวครับใบเดิมครับผม และบอกผ่านเลยครับนี่ฮะไม่เล่นนะ ถ้าด้งไม่10ยังไม่เล่นนะเป้าหมายเขาคือยามาโตะเท่านั้นนะครับตอนนี้ key ของ deck นี้คือยามาโตะนะฮะ และเขาถือไปพร้อมแล้วสิ่งที่น่ากลัวต่อมาสำหรับผมนะผมว่าจะเป็นเจ้ารอแดไอรอ blocker เนี่ย ลบด้งแล้วก็ฉกการ์ดบนมือนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวัง แต่ยังประคอง life ไว้ได้4อยู่นะครับแต่ว่าทางฝั่งของรอแดงม่วงเนี่ยเขาก็จะปูในส่วนของบอร์ดเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ความได้เปรียบของเวกาพังคือบอร์ดจะโตบอร์ดจะใหญ่กว่า นะฮะ ก็คือ พลัง 8-9 พันนะครับไม่ว่าจะแม่7คาตา แล้วปากาศครับจากการโจมตีของ blocker queen ทีนี้เริ่มเอา blocker มาตีได้แล้ว นะฮะ แล้วก็กัปตันคิดนะฮะโอ้โหตีไปแบบไม่กลัวเสียดายกันเลยนะฮะ ตัดมือนะครับแบบนี้ เพราะมองว่า ในส่วนของ life ในหลุมหรือ trash ของอีกฝ่ายเนี่ยไม่มีอะไรนะฮะดังนั้นไม่กลัว trigger ใบนี้เลย เอาละฮะ ถ้ามีอย่างลูฟี่หรือนามิอย่างเงี้ยน่ากลัวนะฮะ อันนี้เป็นตัวศัตรูตัวฉกาจของรอแดงม่วงเลยไอ้ลูฟี่กันนามิเนี่ยเพราะเป็นการ ลงมาเคลียร์บอร์ดได้นะ นามิเนี่ยลงมาแล้วเคลียร์บอร์ดทีแต่ลูฟี่อ่ะเข้า turn ปุ๊บเขาเคลียร์แน่นอน อ่ะตีมาครับ 5,000 leader จะให้ไหมฮะ ก็ถ้าปล่อยนะครับแล้วปล่อยครับโดดครับ trigger โดดฮะ ทำการจั่ว2ทิ้ง2ครับ ได้ body 5,000นะครับแต่ต้องระวังว่าจะโดน shamble หรือเปล่า จะทิ้งอะไรอุ้ย แล้วทิ้ง ยามาโตะ2ใบเลย โอ้โห เอาเรื่องนะฮะ ตึงพอสมควร ก็ต้องยอมนะฮะ ถือไว้นานก็เป็นใบบอร์ดระยะยาวนะครับ อาจจะมองว่า2ตัวเพียงพอละ หรือเปล่า โอเคแต่ผมว่าน่าจะทิ้งนะยามาโตะ2ตัวตะกี้ ใช่ไหมผมน่าจะดูไม่ผิด ตามมาด้วยพุดดิ้งนะครับ 6,000 ครับผม ตีไปที่ leader ฮะ ยังเหลืออีก4ด้ง อันตรายจริง อ่ะปาไปครับเอดิสันเอดิสันนี่เป็นกาด 2,000 นะฮะ ต้องบอกเลยว่าเป็น1ใบที่ดีมาก แล้วตีไป 6,000 ฮะ ไม่สนแล้วนะฮะตอนนี้ แล้ว trigger ได้เป็นไรครับใบนี้ไม่เห็น ได้เป็นโอ้โหอีเวนต์ใบนี้อีเวนต์ search นะจั่ว1ไม่เก็บขึ้นมือนะฮะขอจั่วเปลี่ยนแทนดีกว่าเพราะว่า เขาต้องการที่จะเล่น9ด้งบวก1ด้งจาก tech lead เป็น10ด้งฮะดังนั้นเขาไม่ใช้ใบ first แน่นอน turn หน้ามาแน่ฮะ ในส่วนของยามาโตะ ลงรอครับลบพลังฮะ เอดิสันพลังเหลือ 3,000 พอดีนะฮะ สิ่งที่น่ากลัวตอนเนี้ย แชมเบิลเป็นคิดคิลเลอร์เนี่ยหนักนะครับผม มีไหมแต่เหมือนจะยัง แล้วมีด้วยเนาะน่าจะมีแล้วด้วยนะครับ เอาคิดคิลเลอร์มาตีต่อนี่ผมว่า หนักนะฮะ เพราะจะเสียด้งเยอะไปหน่อย เอ้ยไม่ใช่เสียด้งเสียกาดขออภัย เอาฮะ กดแล้วครับแชมเบิลฮะ เก็บเอดิสันลงไปใต้กองครับผม แหมความแสบเนี่ยมันเป็นการเก็บใต้กองเนี่ย trigger event เวก้าพังขุดกลับไม่ได้นะฮะผมแบบ มันครบเครื่องจริงรอแดงม่วง ลงไปในส่วนของ ใครเอ่ย ผมว่าน่าจะคิดคิลเลอร์ไหมไม่ใช่คิดคิลเลอร์นะฮะลงเป็นแบ็กมาเรียผม เทคคิดครับเอาด้งกลับมาตั้งหนึ่งครับ แล้วไงต่อเหลือหนึ่งด้งนะฮะน่าจะไม่ได้ใช้ละ แล้วกดเทคแบ็กมาเรียผม กู้กลับ5ด้งฮะ ตอนนี้ด้งเต็มเลยนะฮะ แต่ถ้าจบ turn ก็จะ ต้องเอากลับคืน2นะครับเหลือ8ให้เหลือเท่าอีกฝ่ายแล้วผ่าน turn นะผม เอาละฮะมาดูว่า เวก้าพังจะโต้กลับอย่างไรนะฮะ การที่เขาเอา blocker ทุกตัวตีเข้าไปนะผมมองว่าเขารู้ตัวอยู่แล้วทางฝั่งซ้ายว่าจะต้องเจอกับยามาโตะนะฮะ ก็เลยเอาทุก wave มาตีเข้าไปเลย อ่ะ แล้วก็ ทำการ KO ครับผมตาม life ของทั้งสองฝ่ายบวกกันนะตะกี้4บวก1เป็น5ก็ยิงกัปตันคิดจากนั้น heal ได้1ใบนะครับถ้าเกิดว่า life เรามี1ลงไปนะครับผม แล้วก็กด text lead ฮะ เอาใบ อีเวนต์เวก้าพังกลับมาแปะบน life ครับผม อ่ะแล้วก็ผ่าน turn เอาละฮะทีนี้แหละครับจะเป็นเกมของทาง เวก้าพังแล้วนะฮะ จะเป็นเกมของเวก้าพังแล้ว เกมมันจะยาวหน่อยนะฮะ เวก้าพังเจอกับรอเนี่ยคือถ้าไม่เร็วไปเลยก็จะช้าไปเลย เอาละเท่ากับว่าตอนนี้จะเป็น loop turn หนึ่งอะ heal 2รอบ ยามาโตะ1แล้วก็ text lead อีก1นะฮะเพราะตอนนี้มันไม่มีบอร์ดนอนนะฮะยังไงเขาก็ต้องฝั่งของฝั่งซ้ายเขาต้องตีเข้าไปที่ leader อยู่แล้ว ได้โซโลขึ้นมาบนมือเหรอนะฮะมีถือโซโลอยู่นะฮะ โซโลลัช น่ากลัวนะฮะตอนนี้ คือบอร์ดค่อนข้างแน่นนะ แต่หลังจากนี้จะโดนยามาโตะยิงเรื่อยๆมาดูกัน น่าเสียดายนะไม่มีในส่วนของคาตาคุรินะ ก็ ใน turn นี้ผมคิดว่า ไม่ใช่คิดว่า เคลียร์ยามาโตะไม่ได้เลยนะฮะ ถ้าจะเคลียร์ยามาโตะเนี่ยต้องขอกอร์ดอนหรือไลแม็กเนี่ย2ตัวนะเพื่อทำให้พลังลบ 3,000 2ที เท่ากับลบ 6,000 จะเหลือ 3,000 อ่ะ มาฮะ คือต้อง วิเคราะห์นิดนึงนะฮะว่าจะทำอะไรอะไร และตัวแรมด้งตอนนี้ไม่เหลือแล้วนะฮะคือ คงมองนะการที่เอาพุดดิ้งออกคือด้งมัน10แล้วอะไม่ต้องทำอะไรแล้ว จบ turn 8เข้า turn กลับมาเป็น9เป็น10อ่ะ ตีครับด้วย blocker queen นะผม 6,000 ขอกา 2,000 แล้วการตี 2,000 นะครับ เขาจะทิ้งขอบ 1,000 ลงไปในหลุมไม่ได้ นั่นหมายความว่าเขาจะเอาลูฟี่หรือนามิลงไปในหลุมเนี่ยยากนะฮะ เพราะว่าจะเป็นการต่อกับอีเวนต์ของเวกาพังแล้วใช้ trigger ครับผม โดดเป็นเอดิสันนะฮะทำการเปลี่ยนมืออีกแล้ว คือ ต้องบอกว่าอย่างเอดิสันเนี่ยได้บอร์ดก็จริงแต่จะไม่ได้มือเพิ่มนะฮะ ปกติ trigger มันต้องขึ้นมือเท่ากับมือเราจะเพิ่มใบหนึ่งเนี่ยแต่เอดิสันเนี่ยไม่ทำให้มือเราเพิ่ม นะฮะ แล้วการได้บอร์ดของเวกาพังตอนนี้ไม่ใช่เรื่องที่ดีถ้าเกิดว่า โดนแชมเบิลเข้าไปอ่ะเอดิสันก็หายอยู่ดีนะฮะอันนี้ ผมเลยมองว่าจุกๆนิดนึง อ่ะทิ้งบอลดำฮะบอลดำไม่ใช้อยู่แล้วเจอกับเด็กนี้ โอ้แล้วทิ้งของดีฮะรีลิส บนมือมีแต่ของตึงๆนะฮะต้องบอกงี้แล้วกัน เลยต้องยอมตัดใจทิ้งรีลิสลงไปเป็นใบเติมมือ เอาละฮะ ผมว่ากระหน่ำตีรัวๆครับตอนเนี้ย อันนี้หนักจริงๆหนักจริงฮะ 7,000 lead ครับ คือ trigger แต่ละใบไม่ช่วยนะฮะผมว่า อันนี้โดดเป็น blocker ครับ ชื่ออะไรนะชากะชากะ เป็น blocker พลัง 6,000 นะฮะ ก็ถือว่าช่วยได้พอสมควรแต่ต้องระวังในส่วนของ ตัวลบพลังซึ่งตอนนี้บนมือทางฝั่งซ้ายไม่มีนะ จะลบก็ได้ด้วยได้แค่โอทามะไปลบในส่วนของเอดิสันเท่านั้น ก็ยังมี blocker ช่วยได้อยู่ เอาละฮะ ต้องยื้อไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ในฝั่งของ เวกาพัง เป็นการสแปมยามาโตะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ดงปิดแบบนี้ ขารับอาจจะ ยากนิดนึง แล้วรอเนี่ยเขาก็เหมือนจะคำนวณเวฟคมนะฮะ จากการตี 6,000 มาตอนแรกเนี่ย อ่ะ ไปครับแล้วตี 7,000 นะ โอ้โหเนี่ยฮะ ทำให้แบบกาดไม่ได้นะฮะ คือตีแรงเกินไปด้วยความที่ด้งเขา10เข้าไปนะฮะ กับบอร์ดที่พร้อมอ่ะ เลยเอาด้งเนี่ยไปติดตีรัวๆนะฮะ แต่ละดอกเนี่ยจะคมๆนิดนึง อ่ะ ตัดสินใจไงถ้า take life นี้อีกศูนย์แล้วนะครับผม แล้วคิดคิลเลอร์เนี่ย รออยู่บนมือแล้วด้วยซึ่งผมมองแล้วนะฮะยากเลยนะฮะ คือ ยังไม่ทัน late game นะครับก็โดนกดไปเยอะพอสมควร คือ เพราะว่าการเล่นพุดดิ้งแล้วต่อด้วยกัปตันคิดเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ จุกมากๆเลยนะฮะ โอ้โห นี่ยังดีนะ life ตะกี้โดดเป็น blocker มาให้ เลยประหยัดมือเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง เพราะว่าการตี 7,000 อ่ะถ้าปากาศต้องเสีย2ใบนะฮะ แล้วก็เหมือนจะตีอีก 7,000 นะฮะเนี่ยฮะโอ้โหโดนหนักทุกดอก และตีอีก7ฮะ คือการที่เขาใช้เอดิสันทิ้งรีลิสไป คงมองแล้วนะครับว่าตัวเองอ่ะจะโดนตีเรื่อยๆใน turn นี้เลยเอาใบบอร์ดอ่ะเคลียร์ทิ้งออกไปแล้วเช็คฮะลุ้นกับ trigger ครับผมแล้ว โอ้โหเป็นกา2,000นะฮะ ไม่ใช่ trigger นะฮะ คือต้องขอแบบนามิอย่างเงี้ยระเบิดบึ้มไปเลยอะไรเงี้ย แต่ก็เป็น wave สุดท้ายพอดียังไงก็ ไม่สำคัญนะฮะอ่ะ และลงมาแล้วครับเป็นคิดคิลเลอร์ตีไป 7,000 และโถมเลยครับผมตี all in นะฮะ โอ้โห และจบเกมครับผมโอ้ life สุดท้ายไม่ช่วยนะฮะคือกำลังอยู่ในช่วงเซตตัวได้นะแต่ก็ไม่ทันนะครับผมโดนการบุกหนักของลอแดงม่วงเข้าไปก่อนก็จบกันไปขอแสดงความยินดีกับพ่อหนุ่มเสื้อสีครีมนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆฝาก Turbo on Board ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ